สวัสดีครับ แฟน The Lord of the Rings Online ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับ กัปตันนะสายสีเหลืองนะสายแท้งนั่นเอง สายแท้งนะครับข้อดีคือ นี่แหละเลือดเยอะนะ เลือดมันเยอะมากเนื่องจากนี่มีบัฟอันนี้ เลือด 10% แถมยังมีวิทอีกนะวิทอีก987วิทก็ได้เลือดด้วยนะ เดี๋ยวลองกดอันนี้เป็น 586,000นะแล้วกดออก จะเหลือเท่าไหร่ เนี่ยหายไป 60,000 นะ ประมาณ 60,000 นะ ราวๆ 60,000 กด skill นี้ skill เดียวนะ ได้มา 60,000 นี่แหละเลือดมันเยอะ ก็ เป็นแท้งที่เลือดเยอะที่สุด แล้วก็ มี incoming heal เยอะสุดด้วยนะเพราะว่านี้ธงมัน 30% ใช่ไหม คือธงอ่ะ 30% แล้วก็ ถ้าเกิดเราโจมตีถูกโจมตีรัวๆมันจะ ได้ทีละ5 incoming heal นะ stack ได้5รอบก็คือ ถ้าเราโดนอัดมารัวๆมันจะได้เป็น 25% incoming heal บวก 30% ก็เป็นเท่าไหร่ละเป็น 55% แล้วบวกของบวกอันนี้ด้วยบวกค่าเดิมของมัน 55% บวกอีก 12% ก็เป็น 67% incoming heal 67% นะก็ถูก heal แรงขึ้น ทำให้กัปตันเราแบบ เหมือน มันถูกแล้วมันยังไงมัน heal ได้ heal ตัวเองก็ได้แล้วก็ได้รับ heal แรงขึ้นมันก็เลย เรียกได้ว่าตายยากครับ แถมมี skill นี้ด้วยนะ skill ไม้ตายเอาไว้แบบก่อนตายอ่ะ เห็นแบบจังหวะแบบตายแน่ๆครับกดอันนี้ last stand นะ กดไปทำให้มีเวลา เขียนมาปุ๊บ นี่ฮะมีเวลา17วินาทีนะยืนอย่างเงี้ยโดนอัดก็ไม่ตายถึงเลือดหมดตัวก็ไม่ตายนะก็ยืนอย่างเงี้ย จนเลือด จนมันครบเวลามันจะครบเวลาแล้วมันจะเด้งเลือดขึ้นมาอีก 20% อันนี้เราเด้งขึ้นมาอีก 130,000 เลยนะ ถ้าเกิดเราสุดหลอดเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาจากศูนย์น่ะจากศูนย์เราไม่ตายนะเรายืนอยู่แต่ว่าเลือดศูนย์ มันก็จะเด้งปุ๊บ 130,000 เนี่ย แล้วก็ทุกครั้งที่เราโดนอัด โดนอัดมาเรื่อยๆมันก็จะ skill last stand เนี่ยมันก็จะลด cooldown ลงไปครับ นี่นะทุกครั้งที่เราโดนอัดมาก็-3แต่ว่าถ้าเราโดนลุมรัวๆมันจะนับเป็นวินาทีคือทุกวินาทีอ่ะ ทุกวินาทีลบ3วินาที ลบไปเรื่อยเนี่ยตรงเนี้ยลบจาก cooldown มันจะหมุนไวขึ้น หมุนใหม่รอบนึงก็กดได้ใหม่ละอย่างเงี้ย ถ้าเรายิ่งโดนลุมรัวก็แป๊บเดียวก็กดใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าอึดมากครับกับตัน นี่แล้วก็มี skill นี้อีกนะ Shield of Dunedain ก็ ฉุกเฉินไว้ฉุกเฉิน ลด damage ที่เราโดน 75% เป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็นี่อันนี้ buff ให้ทุกคนเลยใน Fellowship 6 คน ก็ลบ damage ที่โดน 20% ทุกคน แถมมี skill นี้อีก skill นี้ถ้าเกิดเรา up ถึงอ่ะ up ถึงตรงเนี้ย อันนี้เราแต้มไม่ถึง 80 เอง บางคนเขาแต้มถึงก็ up ถึงตรงนี้เลย อันนี้เป็น กด Master College แล้วมันจะ heal ตัวเอง นี่เราไม่ถึงก็ heal ตัวเองไม่ได้ แต่ว่า skill นี้ก็ยังดีเพราะว่ามันมีบวก 70% Fear Resistance นะ 70% Fear Resist นะ ก็คือเรากดได้เรื่อยๆ เพราะว่าอันนี้มัน cooldown แค่ 10 วินาที แต่อันนี้มัน resist 30 วิ เรามีเวลากดอยู่แล้วนะกดได้เรื่อยๆ แล้วก็ สายสีเหลืองนี่จะเป็นสายที่ทำ defeat event ได้ง่ายมากครับ defeat event เป็น เวลามี monster ตายมันจะเป็น defeat event นะเป็นเด้งขึ้นมาเป็น defeat event แล้วเราจะได้ incoming heal 5 ทุกครั้งที่เป็น defeat event ได้ 5 ทุกครั้งเลย แต่ว่า maximum เป็น 25 นะ เราจะซ้อนทับได้ไม่เกิน 5 ครั้งก็คือเป็น 25 นั่นเอง เวลาเราได้การบล็อกเราบล็อกได้เรา evade ได้เรา parry ได้เงี้ย ก็จะได้ defeat event ด้วยครับ ก็คือทุกครั้งเราจะได้ 5 ด้วย ได้ 5 incoming heal ทุกครั้งเลย แล้วก็เนี่ยมันได้เลือดเพิ่มเยอะนะ ลองเช็คทีละอัน อันนี้ก็ เวลาเราใช้ Devastating Blow หรือว่า Pressing Attack หรือว่า Blade of Elendil หรือว่า Routing Cry ก็จะมีโอกาสได้ buff Evade 8%นะ เป็นโอกาส 50%ที่จะได้ buff Evade 8%ก็คือ skill นี้ Pressing Attack Devastating Blow นะ แล้วก็ Routing Cry คืออันนี้ด้วย นี่ทุกครั้งที่เราใช้ก็จะมีโอกาส 50% เกิด buff บวก 8% evade นั่นเอง ส่วน Blade of Elendil คืออันนี้เราไม่ใช้หรอกอันนี้เราไม่ใช้เก็บไว้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เนี่ยมันจะไปเคลมสถานะ Battle Hardened นั่นเองครับ ซึ่งเราไม่เอาเราต้องการสถานะ Battle Hardened ไว้ตลอดเวลา Battle Hardened นี่มายังไงครับ มันมาจากเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานะที่2สถานะแรกจะเป็น Battle Ready ครับก็คือ skill นี้ skill นี้กดเข้าไป ก็เป็น Battle Ready หลังจากกด skill นี้แล้ว skill นี้จะกดได้นะสองอันเนี้ยสองอันนี้ถือเป็นสถานะที่2จะกดเป็น skill ระดับเขาเรียกว่าเป็น tier 2อ่ะอันนี้เป็น tier 1เป็น skill เปิดนั่นเอง skill เปิดเป็น tier 1เป็นระดับแรก อันนี้เป็น tier 2อันนี้2อันก็คือกดหลังจากอันนี้กดไปแล้วมันก็จะเป็น Battle Harden นะเห็นไหมมันเขียนอยู่ข้างล่าง Battle Harden ส่วนข้างบนนะมันจะเขียนว่า require battle ready ก็คืออย่างที่บอกคือต้องเป็นอันนี้ก่อนนะกดอันนี้กดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นข้างล่างว่า battle ready ก็คือเข้าสู่สถานะ battle ready 15 วิแล้วก็จะมีเวลา 15 วินาทีให้รีบกด 2 อันเนี้ยแต่ปกติแล้วก็เขาจะกดเป็นกด skill นี้ก่อน เพราะว่าถ้าเรากด skill นี้มันจะได้โบนัสนิดหนึ่ง skill นี้มันจะเขียนว่าถ้าเราใช้นะใน battle ready อ่ะเนี่ยมันจะเขียนตรงสีเขียวข้างล่างนะ ก็ระยะ buff ก็ 80 เมตรอ่ะคือได้กันทั้งหน้าจอเผลอๆ2หน้าจอด้วย 80 เมตรนี่ไกลมากครับหลังจากกดอันนี้คือพูดง่ายๆคือหลังจากกดอันนี้แล้วกดอันนี้ต่อจะมีเวลา 45 วินะ buff นี้ 45 วินาที ก็ทำอะไรได้บ้างก็มี parry 27,000 defense 5%แล้วก็ใช้ SP น้อยลง 10%ก็สำคัญสำคัญก็คือไอ้ parry กับ defense แหละก็ช่วย buff ให้เพื่อนแล้วกดอันนี้ก่อนแล้วกดอันนี้แล้วให้มากดอันนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วคราวนี้ทุกครั้งที่มันอะไรก็เรียกทุกครั้งที่แบบ skill นี้กดได้ให้เรากดทุกครั้งนะ เพราะว่ามันจะทำให้ skill เนี้ยมันลบลงไป1วินาทีด้วยมันเขียนว่า ทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี้ยจะ battle shout นะจะลบลง1วินาทีนะอันนี้มัน cooldown 3งั้นเราอาจจะกดได้สักอันนี้มัน15ใช่ไหมอันนี้ cooldown 3อาจจะกดได้สักประมาณ3รอบอ่ะ4รอบมันอาจจะฉิวเฉียดไปหน่อย กดสัก3รอบก็ลบไปได้อีก3วินาที เพื่อที่เราจะได้วนอันเนี้ย วนนี้ได้ไวขึ้น วนอันนี้ไวขึ้นเราจะได้วนอันนี้ต่อไงถ้าเราวนนี้ได้ไวแล้วก็วนอันนี้ไวด้วย ก็จะได้ Battle Harden รัวๆไปเรื่อยๆครับ แล้วก็คงสถานะ Battle Harden นี่แหละมีเวลา15วินาที15วินาทีก็วนใหม่วนไปเรื่อย แล้วก็ ส่วน skill ดึงมอน ของ กัปตันเนี่ยดึงมอนรู้สึกมันจะ มีจุดอ่อนได้แหละ skill ดึงมอนนะ ถ้าเทียบกับ Guardian แล้วรู้สึกว่าดึงมอนมันค่อนข้าง cooldown นานนะ ก็คือมีอันนี้อันหนึ่งดึงมอน อันนี้ดึงได้แค่เป้าหมายเดียวดึงแล้วก็ cooldown 15วินาทีครับเป้าหมายเดียวระยะไกลนะ ก็ถือว่าดีแต่ดึงได้แค่ตัวเดียวเอง มันใช้ง่ายเพราะว่ามันดึงได้ไกลนั่นเอง เป้าหมายเดียว อันที่สองคืออันนี้ skill ดึงมอนอันนี้ มันจะเขียนว่า Force Attack ก็คือ skill ดึงมอนอันนี้ก็มีเขียนว่า Force Attack ดึงมอนก็อันนี้ต้องตีระยะใกล้ครับ 3.5 เมตรเองต้องเข้าไปจิ้มเลย ก็ cooldown 15 วิเท่ากันถือว่าไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ แล้วก็ skill นี้ดีสุด เรนดิวรอเนี่ยแต่ว่าดู cooldown ซะก่อนครับ30 วิ <laughs> เพราะฉะนั้น กัปตันเนี่ยมันจะดึงกลุ่มๆอ่ะดึงมาดึงมอนเป็นกลุ่มอ่ะดึงลำบาก สมมุติเราดึงพลาดไปใช่ไหมเรากดดึงพลาดปุ๊บหรือว่าเรากดดึงไปแล้ว เรา wave ที่2อ่ะมอนมันวิ่งเข้ามาอีก wave ที่2มาอีกเนี่ยเรากดไม่ได้แล้วเพราะอันนี้กดไปละติด cooldown อีก30 วินาทีแล้วคราวนี้จะดึงยังไงดี อันนี้คือปัญหาจะดึงยังไง ก็ต้องใช้วิธีกดฮิวอ่ะกดฮิวรัวๆเพื่อดึงนะแต่ก็ไม่รู้มันจะดึงได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้กดฮิวไปเรื่อยแล้วรีคายรัวๆไป แต่ถ้าเกิดเราได้ Battle Event Battle เขาเรียกนะ Defeat Event ถ้ามี2อันนี้ให้เลือกแล้วก็ มันความจริงมันได้โบนัสทั้ง2อันแหละ ก็ถ้าเรากดอันเนี้ยกด skill นี้ใน Defeat Event นะมันจะได้ stun ครับ stun 4 target นี่แหละ target ก็น้อยนะ4 target เอง แต่มันจะ stun ได้เนี่ย stun ได้อีก3วินาทีมั้ง stun 3วินาที แต่ถ้าเราติด Defeat Event แล้วเราใช้นี้ มันก็จะทำให้เราฮิวแรงขึ้นนะ ฮิวแรงขึ้นจากที่มันเขียนไปอีกครับ ส่วน skill นี้ก็เอาไว้ heal เพื่อน แต่ heal ตัวเองไม่ได้นะนี้ heal เพื่อนอย่างเดียว heal ได้แค่คนเดียวครับ แต่ cooldown มันต่ำดี3วินาทีเอง อันนี้ก็ใช้ heal ได้นะอันนี้ แต่ว่าต้องเป็นเขาเรียกว่า melee healing ก็คือเข้าไปตบมอน ตบมอนแล้วก็จะ heal ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ cooldown 5วิก็ไม่นานเท่าไหร่ กดเรื่อยๆ พอเราชนมอนอันนี้มอนมาก็กดเรื่อยๆ จะได้ heal ไปด้วย heal เพื่อนไปด้วยนะ heal ในระยะ 30 เมตร heal ได้ครั้งเดียวอันนี้ ไม่มี overtime นะ เป็นแบบ heal ตบปุ๊บติดขึ้นมาครั้งเดียว แล้วก็อันนี้เป็น strength in number ก็คือ ถ้าจำนวนคนในปาร์ตี้อ่ะ6คนมันก็จะฮิวแรงสุดนั่นเองแหละมันเขียนแค่นี้ maximum คือ 6 คนก็คือ ถ้าเราเข้าปาร์ตี้แล้วปาร์ตี้เรามีคนหนึ่งหรือว่าเนี่ยมี2คนมี3คนมันก็จะฮิวเบา แต่ถ้าเรา6คนเนี่ยมันก็จะฮิวตัวเองอะไรอันนี้ใช้ฮิวตัวเอง ก็จะฮิวตัวเองแรงขึ้น ถ้ามีปาร์ตี้ครบ6คนนั่นเอง ส่วนนี้ก็ไว้เพิ่มอย่างที่บอกครับ วางธงแล้วก็เพิ่มโอกาสเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มแรง เพิ่มความแรงในการได้รับ ถูกฮิวแรงขึ้นนั่นเองนะ ไม่ได้ฮิวออกไปแรงขึ้น แต่ว่าได้รับการฮิวแรงขึ้น ตรงอันนี้ก็สำคัญครับ แล้วก็กว้างดีอันนี้กว้างกว้างมากด้วย ก็วางทุก 30 วินาที cooldown 1นาที แล้วก็มี skill ชุบชีวิตนะ skill ชุบชีวิตใช้อันนี้ควรมีมันเป็นสายสีน้ำเงิน แต่ว่าเราควร up แหละ เพราะว่ามันจะได้ชุบชีวิตในระหว่างต่อสู้ได้ครับ โดยไม่ต้องไล่ไม่ต้องกด skill ไล่ มันจะกดปุ๊บออกปั๊บเลย ถ้าเรา up อันนี้เต็มนะ มันจะกดทีออกเลย ไม่ต้องมาไล่ เพราะว่าถ้าเราเป็นแท้งแล้วเราไปยืนไล่เนี่ยยังไงก็ไล่ไม่จบแน่นอนนะโดนตบก็หยุดแล้วแหละ มันไล่ไม่จบ เพราะงั้นเราก็ต้อง up อันเนี้ยบังคับ up เต็ม3เพื่อจะได้กดแล้วชุบชีวิต เพื่อนเราในระหว่างต่อสู้นั่นเอง ก็ Cry of Vengeance ก็ชุบได้2คน หรือเราอาจจะรอก็ได้นะ รอให้แบบ คือตาย1คนมันก็ยังชุบไม่คุ้มอ่ะ บางทีอาจจะต้องรอตายสองคนแล้วชุบ คือถ้าตาย1คนอาจจะให้อาชีพอื่นชุบ เช่นBeyonding หรือว่า Mintel เงี้ยเขาชุบได้นะเขามี skill ชุบในการต่อสู้เหมือนกับกัปตัน แต่ว่าชุบได้แค่คนเดียว อาจจะให้สองอาชีพเนี้ยมินเทลกับ Beyonding ชุบไปก่อน แต่ถ้าเกิดตายสองคนก็คือเราอะเราควรเป็นคนกด เพราะว่ามันคุ้มดี กดปุ๊บสองคนเลย แล้วก็ skill นี้ Mark ก็มันเป็นการ heal ตัวเองนะทุก 3 วินาที heal เลือดเรา 3% เพราะงั้นถ้าเลือดเราเยอะก็ได้ 3% ก็เยอะ ทุก 3 วิ heal ก็คือวินาทีละเปอร์เซ็นต์เนี่ยพูดง่ายๆเพราะมันเด้งทีละ3นะ ก็วิละเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยเฉลี่ย ยิ่งเลือดเยอะก็ได้เด้งแรงขึ้นมา ก็บอกหมดแล้วนะส่วน ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้เราต้องเรียก ตัวนี้ออกมาครับมันจะมี เป็นทหารนะมันจะมีอันนี้ ที่ใช้บ่อยก็คืออันนี้แหละอันนี้เป็น อันนี้มันเป็น call to arm ถ้าเรียกมามันจะได้ attack นะได้โจมตีเพิ่ม 2% ก็อยู่ที่ว่าบางทีบอสบางตัวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเลชของมันอ่ะคือมันจะมีเวลาสมมติว่า10 นาทีแล้วยังฆ่ามันไม่ได้ มันก็จะบัฟแบบเต็มแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ตายเลยนะ เพราะงั้นถ้าบางตัวมันมีจำกัดเวลาฆ่าก็ต้อง buff ให้มันแบบแรงๆอาจจะใช้ตัวนี้ buff นะ แต่ถ้าเกิด เราไม่จำกัดเวลาแต่ว่าบอสตบแรงแล้วก็ใช้อันนี้ อันนี้ก็ buff ทุกคนเลยนะ buff ทุกคนที่ยืนอยู่ ในกลุ่มเราอะในปาร์ตี้เราก็ได้หมด อันนี้ก็เพิ่มป้องกัน 3% ครับทั้งเวททั้งกายภาพ ก็มีให้เลือกได้2อันนี้แหละ หรือว่าถ้ามีกัปตัน2คนก็เรียกคนละตัวก็ได้นะมันจะได้ไม่ซ้อนทับมันจะได้มี2แบบเลย เพราะว่าถ้าเรียกซ้ำกันมันก็เป็นแบบเดียวกันมันก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม skill นี้ก็ To Arm ครับ To Arm มันใช้ต้องใช้อันนี้ก่อนสมมุติเราจะใช้ skill เนี้ยที่เป็นเทาๆเนี่ยนะ เราต้องลิงก์อันเนี้ย กับเพื่อนเรา1คนครับแต่อันนี้เราไม่มีเพื่อน แต่มีตัวเนี้ยแล้วก็ลิงก์กับตัวนี้เลยนะกดอันนี้ Shield Brother ใส่มันครับ ว้าเข้าไปเราจะได้อันนี้ buff ขึ้นมานะ ซึ่งตัวเองก็ได้ด้วยครับทั้งเพื่อนเนี่ยเพื่อนเราก็ได้นะแล้วเราก็ได้ด้วยนะเหมือนกัน ก็ได้โจมตี mastery กายภาพและเวทมนต์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ Critical Defense เพิ่มอีก 45,000 ก็ถือว่าดีมาก แล้ว skill นี้จะโผล่มาแล้วให้เรากด แล้วก็อันนี้ด้วยครับ ถ้าเรากดนี้ก็เป็นการ heal นะ heal over time ด้วยนะ ก็กดเรื่อยๆ 15 วินาทีกดไปเรื่อยๆเนี่ยนี่เป็น skill heal ของเรา ต้องตีมอนแล้ว heal ตัวเอง แล้วก็ heal เพื่อนด้วย ก็ถือว่า heal แรง ส่วนนี้ก็กดแล้วมันจะ buff ขึ้นอีก buff ทุกคนในปาร์ตี้แต่ว่า ยกเว้น โดยเฉพาะเรากับไอคนที่ถูกเราพ่วงเนี่ย จะได้ท่านี้แบบ เต็มๆอ่ะมันจะได้เปอร์เซ็นต์เต็มๆไปเลยครับ อันนี้มัน buff โหนี่มัน15หมดเลยนะทั้ง ถูกโจมตีเบาลง 15% แล้วก็ฮิวแรงขึ้น 15% นะแล้วก็ ตีแรงขึ้น 15% โอ้โห15ทุกอย่าง ก็ดีมาก กดทุกครั้งก็แหละ เรื่อยๆก็กดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ถูกอัดมาก็ได้ incoming heal buff ส่วน skill นี้ก็ถ้าเกิดคนที่พ่วงเราอะนะคนที่มันพ่วงกับเราเนี่ยจะได้รับการ heal 100% ครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้พ่วงแต่ว่าอยู่ในตี้เดียวกันก็ได้แค่ 60% จากที่เราได้นะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเป็นเราเป็นกัปตันอย่างเงี้ยเราจะไปลิงก์กับคนที่มันเป็นสายโจมตีระยะใกล้ เพราะว่าพวกโจมตีระยะใกล้มันจะโดน damage แบบ จังๆกว่าไงมันอยู่ใกล้มันโดนแน่ๆยังไงก็โดนสวนแน่นอน แล้วก็จะลิงก์ให้พวกแบบสายตีใกล้ก่อน ส่วน skill นี้ก็เอาไว้แก้ debuff ด้วยนะแก้6คนเลยครับทั้งปาร์ตี้นะกดทีก็แก้6คนแต่ว่า cooldown 10วินาที หมดหรือยังก็หมดแล้วนะ skill นี้ก็ มันจะ stack ได้3รอบนะ skill นี้ กดเรื่อยๆ กดไปรอบแรก รอบ2ก็จะได้ heal มากกว่ารอบแรกรอบ3 heal ได้มากกว่ารอบ2เนี่ยแล้วกดไปเรื่อย แต่มันจะ stack ได้เต็มที่เป็น tier 3ก็ heal เต็มที่ก็คือกด3รอบคือ maximum แล้วกดรอบที่4ก็ heal เท่ากับรอบที่3มาแหละ กดมันก็จะ heal ตัวเองมี skill heal ตัวเองนะ แล้วก็เลือดเยอะแล้วก็ heal เพื่อนอันนี้ขัดจังหวะ บางทีบอสมีหลอดไล่ครับเป็นหลอดสีเหลืองก็ขัดได้นะเตะลงไป cooldown 10วินาที แต่ถ้าเป็นหลอดสีเทาขัดไม่ได้หลอดสีเทาก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่ skill แรงๆอ่ะมันจะเป็นหลอดเทามันจะไม่ให้เราขัด ส่วนใหญ่หลอดเหลืองมันจะเป็นแบบ skill กลางๆ skill ระดับ rate กลางๆจะให้เราขัดได้ ทั้งหมดแล้วแหละ ก็ไว้แค่นี้ครับนี่คืออาชีพกัปตัน แล้วก็อีกนิดนึงกับกัปตันเนี่ยเป็นอาชีพที่ชุบชีวิตดีที่สุด ในเกมแล้วกัปตันนะ เนี่ยเนื่องจากมันมีข้อแรกคือมี skill ชุบชีวิต 2 อันเลย อันนึงเป็น in combat อีกอันนึงเป็น อันขวานี่เป็น in combat อันซ้ายเป็น out of combat ก็คือต้องนอกการต่อสู้เนี่ยชุบได้นะ แต่ว่าพอชุบขึ้นมาเนี่ยดูว่าเลือดมัน 100% เต็มเลย เขียนว่า 100% morale เลยนะ 100% เต็ม แล้วก็ SP นะ power 90% นะก็คือหลอดสีเขียวเนี่ยเต็ม หลอดน้ำเงินขึ้นมา 90% ซึ่งอันเนี้ยเยอะสุดแล้ว ไม่มีอาชีพไหนมากกว่านี้ ถือว่าดีสุด เพราะงั้นถ้าเกิดจะให้แบบมีคนตายแล้วให้อาชีพไหนชุบก็คือเป็นกัปตันแหละควรจะชุบเขาครับ ชุบทีปุ๊บมันเลือดเต็ม โอเค ก็ไว้แค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ จะพยายามพูดสั้นๆนะเพราะพูดยาวๆว่าเดี๋ยวจะงง